ครับสวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาหาพอเรื่องกันต่อหวดไปผู้ชม หมดที่แล้วโค้งสุดท้ายก็บ่ได้มา อ่ะมาติดตามกันครับผม ซื้อกัน หาซื้อเอียงกันอยู่พี่น้องผู้ชมพอเรื่องกัน อ่ะมาถาพออยู่ตรงนี้กันเลยพี่น้อง อ่ะซื้อซาลาเปากันอยู่อ่า อ่าครับผมตามแอดมาครับผม พ่อเริงให้ต่องวดกันแล้วนะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากัน โอ้อยู่นี่พอดีตัวฉัน
ตีบ่เป็น เจ็ดหาตู้
พอซุ่มพออยู่ไต้หวันห้วยเหมือนน้ำไหลแล้วเขาว่าซั่น
บ่
เอ้าก็สิหมด
บ่ได้
<laughs>
น้ำลายตีบ่เป็น
บ่ได้บอกซื่อๆบ่บ่ได้บอกซื่อๆเด้อว่าซั่นดอก
ครับบ่ได้บอกชื่อนิดดี
พออันกับหมู่
ครับ
เบิ่งอันเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ในนั่นเห็นบ่
เขาเบิ่งอยู่อันไต้หวันพอเขาเบิ่ง
โอ้เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ไต้หวันนั่นน่ะเอาอันก็ให้เจ็ดหาทู่แหม
เอ้า
นั่นแหล้วเขาซื้อ
โอเคเอางวดที่แล้วให้เจ็ด
เขาซื้อ
อ่า
ห้าเจ็ดห้าทู
หาเขาซื้อหาสองสองหาหมดตั้งหลาย
เอองวดที่แล้วอันอันงวดที่แล้วน้องบอกว่าอันเจ็ดหาทู่
เจ็ดห้าทูเนาะ
เออ
โอ้
เอา
ย
<laughs> บักลาขนม
แล้วแล้วแล้วเขาขับเอาแม่ขับเอา
บักลาขนม
ขับก่อนขับก่อนอย่าไปสอนเขาโทรศัพท์ขับก่อนแล้วครับผม
โอ้คือซื้อขนมใหม่หลายเจ้าเนาะบ้านนี้เนาะ
อืม
บอกเพิ่นเด้อบอกตรงๆเด้อนี่
โอ้ย ซื้อบ่เป็นได้ซื้อนั่นล่ะบอกว่าเจ็ดหาทู่
ใช้ใบอันใบเก่ามันอยู่ไสบ่เพชร
ฮะ
อืม
ใบอันที่มันมาให้เบิ่งนี่นะ
โอ้งวดนี้บ่บ่ปากบ่เว้าเลยบาดนี้
เดี๋ยวจักหน่อยก็บอกหรอก
ถ้ากิน
กินอย่างเดียว
งวดนี้บ่ปากบ่เว้า
เจ็ด เจ็ดห้าทูนี่
ถ้าได้กินหมอให้กินข้าว
อ้า
เจ็ดห้าทูกับเจ็ดห้าสองตัวเนาะ
ง่ายเด้
อยู่ไปกันวะ
ก็
อืม
ตีเป็นเจ็ดห้าสองนั่นล่ะ
เพื่อนขืนให้กินข้าวขึ้นกินข้าวน่ะ
อืมอันนี้กินข้าวก่อนเนาะ อ่าครับผม อ่า
อ่าเดี๋ยวขนมเนี่ย ปวดแท้อีพ่อตาซื้อขนมมาฝากนะ
ครับบัดนี้
แมงวัน
เอามาสวัสดีพ่อเรื่องกันก่อน
อ่า
เอา
งวดนี้
เอามาก็
เดี๋ยวเนาะบาทนี้เนาะบาทนี้เนาะ
อ่ามาสวัสดีพ่อเรื่องกันก่อนเด้อพี่น้องผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับพ่อเรื่องกัน กะซึ่งงวดที่แล้ว เอาหลักฐานใช่ละ
หลักฐานงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆงวดที่แล้วเข้าห้าแปดตรงๆเลขวิ่ง
ห้าแปดตรงๆเนาะพ่อเนาะ
เลขวิ่งให้หากับหนึ่งเข้าหมด
ครับผม
เดือนหนึ่งพร้อม
เด่นเออเด่นหนึ่งพร้อม
เดือนหนึ่งพ่อโอ้เดือน
งวด
เลขของพ่อ
หนึ่งกับหนึ่งเก้าบนเนาะพ่อเนาะ
บ่ไอ้งวดของหนึ่งเห็นไหม
ครับผม เดือนหนึ่งต่างหากเอาเก่าซึ่งเก่าซึ่งล่างซึ่งบนเด็ก
ครับสวัสดีครับพ่อ
เด็กเรียน
อ่าครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอาบัดนี้ คือ เอฟ ซี ให้มาติดตามคุณพ่อต่อนะว่า อ่างวดประจำวันที่สองนี่ คุณพ่อจะให้ตัวใด
ได้กินกับหยัง
อ่าเลขวิ่งเลขที่เน้นๆน่ะมันเข้าดีว่าซั่น
ฮะ
บอกตาเรื่อง
บอกเลขตัวไหนเนาะงวดนี้
อ่าก็เลยอยากให้เอฟ
ต้มข้าวครับ
ซี มาหาพ่อเรื่องกันนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเอากระดาษให้ใหญ่ๆเพราะเรื่องเขียนตัวใหญ่ๆได้น้องงวดนี้
ตัวใหญ่งามๆเลยจี
เออครับตัวใหญ่งามโดดงวดนี้
โอ้พ่อเลขความฝันแม่เนาะอันคันมันหะมันบัดหันหัวลงมาเก่าเนาะ
สิบหกจี
นี่แหม่อัน
สิบหก
อันว่าอันอันหกหนึ่งหนึ่งนี่แหม่
โอ้หกหนึ่งหนึ่งจี
เลขความฝันพ่อแหม่ป๊าดบักบักเก่ามันหันหัวลงเนาะ
คือว่า
เอามามา
ก็ซั่น
คือว่ามันสิแม่นสิบหกก็คักดิ
นี่ เอาเอามึกก็บอกมา
พ่อก็ว่าเป็นสิบหกกันบ่
เอามือออกมาให้พ่อเขียนให้แหน่
สิบหกสิบเอ็ด
มึกบ่ใครออกนี่นี่
สามมือสี่เหรอนี่มาน้ำกัน
เดี๋ยว งวดวันที่สองก่อน
สามไข่นะ
สามสองให้สี่สองสนดอกอันสาม
สองพฤษภาคมเนาะ
หาซ่องมันได้
ห้า
พ่อเนาะ
หาช่องมาเดียว
ห้าพุ่นแล้วครับ
ห้าหกห้าเนาะครับ
อันนี้ข้อมูล
อันนี้ อัน
ผม
เก่าดิข้อมูลเก่า
นี้ของผมกับเพชรนำโชคกับเพชรพารวยครับ
อ๋อ
อันนี้งวดที่แล้ว
อัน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 
มันเข้าตัวเน้นมัน
อันเก้าแปดพาด้วยไผเห็นบัด
นั่น
นี่ครับ
กี่ครับผม
ที่
อืม
นี่เนาะครับสำหรับช่วงงวดที่แล้วอันห้าแปดตรงๆ
อันนี้ตะวันนำโชคของผม
เบิ่งหมด อิหยังก่อน
เอาบัดนี้จะให้
ตะวันนำโชคพ่อแต้มล่ะ
จะให้พอเรื่อง
อันอันพอแต้มยังก่อน
ตะวันนำโชคครับ
โอ้ร้อยน้ำสุกเนาะ
ตะวันนำโชคนะครับผม
ครับ
เออที่
มันเปิดเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์
ที่
เบิ่งเลขลางพ่อเพิ่นเข้า
นี่ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ล่างพร้อมนี่หั่น
เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งที่อ่าที่ย้อนหลังคืองวดที่แล้วนะท่านผู้ชม
อ่าเบิ่งของ ข้อมูลเก่ากัน
อ่าข้อมูลเก่าๆ
เอองวดที่แล้ว
มันดีหน้ามา
ที่
นี่
พอ
มาเร็ว
พอเรื่องให้นะครับพี่น้องนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวจะว่า นี่กันนะพี่น้องผู้ชม มีหลักฐานนะพี่น้องผู้ชมนี่คือ
ๆใส่เสียงไปที่เพิ่น
ห้าแปดขีดเส้นล่างให้เต็มๆเลยพี่น้องผู้ชม อ่าก็มีเลขวิ่งก็มีวิ่งห้ากับหนึ่ง เน้นหนึ่งคือเข่าเต็มๆเลยพี่น้องงวดที่แล้วครับเอาบัดนี้งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้ พอเริ่มจะหายตัวใดกันคอยติดตามกันครับผม
เลขนี่ตามมันก็ เอาหลักมันก็เนาะ
ครับ
ครับเอาเลขหลักก่อนครับผม
ครับ เอาเลขลักเลขจิตก่อนครับ
แปด หก ห้า
ครับผม
เก้า เจ็ด
อืมแปดหกห้าเก้าเจ็ด
นี่คือหลักมัน
ครับเลขหลักเนาะ
นี่เลขหลัก บาทนี้ เลข พอเรื่องฝันนี่ฝันว่าได้ว่านแหได้หมด
งวดนี้ฝันว่าได้งานแหกพระเนี่ย
โอ้งวดนี้
ฝันว่าได้ว่านแห ว่านคือยังเป็นข้องดินทรายไปว่านแหหนึ่ง แล้วเป็นกอไผ่น้อยๆเป็นบวกน้ำเซาะน้ำเซาะทรายออกจากกอไผ่
ครับผม
ครับ
บาดนี้ก็เลยว่านแหกวม ได้ตั้งแต่ปลาขาวไข่เอ่งเป่งอ่างปัง
อืม
โอ้วันแหความเอาได้ได้ปลาบักย่างหลาย
ปลาขาว ความ
ความก่อภัย
ความ ขุมกอไผ่น้อยๆกอน้อยๆคือทรายมัน
ครับ
น้ำเซาะทรายออก
ครับผม
บาดนี้ในความคิดของพอในความฝันนี่
อืม ครับผม
ถ้าฝันเห็นแหนี่แหกับแหนี่สิตีเป็นห้าเป็นหก
ครับผมโอ้แหหาแหหกครับ
บานี่ก็ ปลาก็ตีเป็นแปด
ครับ
ครับ
ครับปลาตีเป็นแปด
เตีตีเป็นแปดเนี่ยในความในที่ของพ่อ
ครับ
อ่า
สมมุติเป็นแปดห้าแปดหกอยู่บ่พ่อ
บ่บ่มันบ่มันเจ็ดตัวบ่มีเจ็ดตัวตีเป็นแปดอย่างเดียว
ฮะ ตีเป็นแปด
ปลาอิหยังกะยาครับผม
ปลาหยังก็ว่าปลาขาวมันมีเจ็ดอยู่แต่ว่าพ่อ
ครับผม โอ้คุณพ่อว่าพ่อสิแปดเนาะ
บ่เอา บ่เอา
ตีปลาเป็นแปดไปเลย
อ๋อ ครับผมอืม
คือยังตีเหี้ยเป็นหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ครับผม อ่าการลัทธิไผพี่มันพี่น้องผู้ชม
ครับ แต่ว่าบาดนี้ตามพอเรื่องเบิ่งอยู่ในคลิปนั่นหนึ่งเขาเจ้าสิเว้าโดน
ครับ
คลิปแต่ว่าพอเรื่องบ่เว้าโดนพอเรื่องสิจับคู่ให้เลย
ครับผม โอ
ครับ
เอาบัก้ง่ายๆกันโลด
ดีดีครับดีดี
ครับเอา
แล้วก็
ครับผม
ง่าย
เก่งตัวเก่งตัววิ่งตัวนั้นไปเลย
ๆครับ
ครับผม
มันจังสิบ่เสียเวลาอ่าทั้งหัวหน้ามาหา
ครับผม
เออ
อ่าทางเอฟซี
เอาบาดนี้
เพิ่นก็จะได้รีบเพิ่งกันเนาะ
บาดนี้พอเรื่องสิอันไว้จับคู่แล้วกัน
ครับผม
เอออันไว้จับคู่แล้วกัน
ครับผมอ่า
นี่เด้อ
แมงวันนะ
นี่พอเรื่องเด้อ
ครับผม
แมงวันหลายกว่า
แปดเก้า
เก็บมาละน้ำ
โอ้ จับคู่ให้ก็แปดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับแปดเก้า
น้ำไม่เด้อ
แล้วก็แปดหก
ครับผมแปดเก้าแปดหก
ครับเก้าห้า
ครับผม
เก้าห้าแล้วก็ห้าหกตัวนี้
กับสี่คู่สี่หางเนาะพ่อเนาะอ่าก็มี
เจ็ด พอเรื่องเอาไปเป็นหลักร้อย
ครับผมโอ้เจ็ดเอาไปเป็นเลขร้อย
เป็นหลักร้อย
นี่ครับนี่เลขเจ็ดเนาะครับผม
ครับเจ็ดนี้เอาไปเป็นหลักร้อย
ครับผม โอ
เป็นหลักร้อย้
ครับผม
เจ็ดนี่เป็นหลักร้อย
ครับก็อ่าเลขสองตัวจับคู่ก็มีแปดเก้าแปดหกเก้าห้าหกห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าถ้าจะเอาเลขสามตัวอ่าบนเป็นหลักอ่าเอาหลักเจ็ดมาจับใส่ก็เป็นเจ็ดแปดเก้าที่พ่อ
ครับตัวนี้
เอาจับจับให้เจ้าคู่แล้วพ่อเลขสามตัวเอาคู่เดียวก็ได้เน้นๆเลยพ่อ
เอ่อสามสามตัวที่เน้นให้สองคู่
ครับผมอ่าเนี่ยในสองคู่นะครับ
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ครับผม
โอ้เลขสเตทเลยดิ
ครับสองแปดหก
ครับผมโอ
ค้รับ
สองคู่ครับผม
ครับ
เอา
เจ็ดแปดเก้า
ครับเด็กวิ่งของคุณพ่อนะครับผมวิ่งเก้า
เก้า
สองแปดหก
หนึ่งหก
วิ่งเก้าวิ่งหกบนล่างนะพ่อ
ครับ บนล่าง
อ่าบนล่าง
บนล่างวิ่งเก้ากับหก
ครับ
เอางวดงวดที่แล้วคุณพ่อเน้นเน้นบ่เหอเด็กวิ่งนี่ฮะ
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่งครับ
เน้นเน้นอยู่เนาะเน้นหนึ่งเนาะ
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่ง
ครับเน้นหนึ่ง
เอาบัดนี้งวดนี้คุณพ่อสิเน้นตัวใดครับผมงวดนี้
เน้นหกครับ
เน้นหกโอ
เน้นหก้
ครับ
เน้นหก
ท่านผู้ชม
เน้นหก
เอา
บาทนี่โตคู่กันเนาะ
ครับผม
คู่กัน คู่กันผมแย่งสามตัว
ครับผม
ชุดหนึ่งคู่กัน สอง หก ห้า
ครับผม โอ้เลขคู่กันโลกที่มาด้วยกันเนาะ
ครับตัวที่มาด้วยกัน
สองหกห้า
ครับ
เด็กนี่มานำกันคือมามานำกันคาดมานำกันนะพี่น้องผู้ชม
ครับ คาดมานำกันสอง
ข้ามมากัน
อ่า
หก
สองหกห้า
คาดมานำกัน
สองหกห้า
<laughs> สองหกห้า
สองหกห้า
อ่า
บาทนี้ ให้ผมเน้นเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่าเน้น เน้น บนเด้อนี่เด้อนี่ให้เน้น
ครับบนโอ
โอ้อันนี้บน
ครับบน
้สองหางแล้วพ่อ
ครับ
เจ็ดแปดเก้ากับสองแปดหกนี่นะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้นี่เอา ตัวนี้ครับ ห้าหกนี่ หกห้านี่
เน้น
มาทางล่างครับมาทางล่าง
ครับผมล่างโอ้
โอ้เป็นล่าง
เป็นล่างเอาล่างเขียนไว้พ่อล่างครับผมโอ้
โอ้เป็นล่าง
เก้าห้ากับหกห้าล่างเนาะ
เก้าห้าหกห้าเป็นล่าง
เก้าห้าหกห้าล่างนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแต่ว่าสูตรนี้เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนบ่ครับเนี่ย
ล่าง ครับเป็นไงมาเบิ่งแต่ว่าผมเน้นไปทางบนแต่ว่าเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
โอ้เน้นไปทางบน
ครับผม
เอาบน
อ่าบนครับผม
โอ้เป็นบนไปเลย
ครับบน
ครับ
ถ้าหากว่าเลข ขันมาตัวนี้หลักร้อยเป็นสองแน่นอน
โอ้หลักร้อยหลักร้อยเป็นสองกับ
โอ้ครับผม
ครับ
เจ็ด
ถ้ามามาตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับขันมาตัวนี้นี่ขันมาตัวนี้หลักร้อยเป็นเจ็ด
โอ้ครับ
ครับผม
ไปยังสั่น
คันมาคันมาแปดหกนี่เป็นหลักร้อยเป็นสอง
ครับ
ก็เลยสองแปดหก
ครับ
อ่า ถ้าแปดเก้ามาเนี่ยก็คือหลักเจ็ดเป็นหลักร้อย
เอา ลอง
โอ้ตัวร่องตัวร่อง
ครับผมโอ้นั่นตัวรองครับผม
อ่า
เอาละครับพี่น้องผู้ชม อ่านี่ครับพี่น้องอ่าหันมาทางพี เอฟ ซี เพิ่นจะได้
บ่หลายบ่หลายมันเลขตัวเดียวกลับ
เบิ่งสบายสบาย
อันนั้นอันนั้น
ไปกลับมาซื่อ
อ่าบ่ต้อง
อันอันนั้นอันนั้นปีนหัวเพิ่นไล่ตาเด่น
ครับ
อ่าไล่จ่า เอฟ ซี ก็ว่าโอ้ย
อืม
คือตีลังกาเบิ่งเห็นว่าแอดตัวเลย
ให้เป็นเบิ่งตรงๆเลย
ครับเบิ่งเอาเอฟ
เอานี่ครับท่านผู้ชม
ซี
อืมแคปหน้าจอไว้ครับ
เอา นี่แคปหน้าจอไว้เลยบ่ต้องอ่านบรรยายพ่อก็บรรยายไปบอกไปแล้วพี่น้องผู้ชม
อืม
ครับ
อ่าแคปหน้าจอไว้ อ่าส่วนเลขจิตก็มีแปดมีหกมีห้ามีเก้า มีเจ็ดพี่น้องผู้ชม ให้วิ่งวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งวิ่งเนี่ยคือวิ่งเก้ากับหกตัวเด่นที่สุดก็คือวิ่งหกนะพี่น้องผู้ชมวิ่งหก นี่ครับจับคู่พ่อก็จับคู่ให้แปด แปดเก้าแปดหกเก้าห้าหกห้า
เก้ากับหกวิ่งบนล่างได้บ่พ่อ
ครับผม
บนล่างเลยแต่ว่าเด่นหก
เด่นหก
เด่นหก
ครับ
ครับ
โอ้ครับงวดนี้เด่นหก
วิ่งเลขตัววิ่งเลขวิ่ง เด่นหก
เอาส่วนล่างก็มีเก้าห้าหกห้าเนาะพอเนาะ
ครับน้อยๆคู่ของดอก
ครับนี่หน่อยคู่เสียบ่หลายคู่เลยพี่น้อง
ครับ
ครับมันเป็นเลข
ผู้ชมนี่
ซับไปซับมาซื่อ แต่ว่าแต่ว่าพอเรื่องสิเว้าเด้อ
เห็นงวด ครับผม
คันซื้อเลขบ่กลับตับแตกวางสิเราไป
โอ้คันที่เรียกว่ากลับเลยตับแตกมันบ่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อกลับไปเนาะพอเนาะ
ครับ
พ่อเน้นล่างนี่เก้าห้าหกห้าเนาะครับเนาะ
ครับครับ
แต่งวดที่แล้วหั่น แม่นแม่นซื้อกลับ แม่นแม่นบ่ซื้อกลับก็ถือคือเก่าเนาะพ่องวดเมื่อกี้นี่ห้าแปด
ห้าแปดตรงๆนี่
ครับหา
หาไป
งวดมึง
ไปตรง
ตรงๆหาไปตรงๆเลยบ่บ่ให้กลับพร้อมงวดหนึ่งหั่น
ๆครับงวดพวกนึงอ่ะ
ครับบ่ให้กลับ
ครับ
อ่าครับผม
แต่ว่างวดนี้นี่ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
ครับผมโอ้งวดนี้ที่เรียกว่ากลับตับแตกที่พ่อ
ครับ ครับ
เอาละฟังดีๆแล้วพี่น้องผู้ชมฟังให้ดีๆครับผม
ฟังดีๆ อืม
ซื้อเลขไม่กลับ ไปถ้าต้องกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กลับไปต้องกลับเอาละครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ท้ายคลิปกันพี่น้องผู้ชมเอาหันมาตรงๆจักน้อยหนึ่งให้พี่น้องผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อนนี่ครับอ่าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้ออ่าท้ายคลิปนี้ขอท่านผู้ชม จงเอาไปเสี่ยงโชคอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอ่าทางช่องได้มาเป็นแนวทางเป็นแนวทางให้น้องพ่อเนาะ
ครับเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
อ่าเป็นแนวทางเพียงแนวเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องผู้ชมอ่าขอขอบคุณท่าน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมครับก็ขอขอบคุณคุณทั้งพอเรื่องกันนะครับผมที่แบ่งปัน
เอาสอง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 ตัวบนนี่สิวงให้ตัวหนึ่งเด้อ
แนวทางให้ เอฟซีกัน ครับผม
ครับ
เอา
เอา
โอ้สองตัวบนที่ว่องให้
สองตัวบนวงให้ตัวหนึ่ง
ครับผมวงให้ตัวหนึ่งได้พี่น้อง
ครับ
สองตัวบน
สองตัวบนนี่เอา
โอ้
หก
แปดแปดแปดหก
แปดหก หกแปดหกอ่าแปดหกก็พี่น้องผู้ชม
แปดแปดหกเม็ดเดียว
แปดหกเม็ดเดียวหางเดียวด้วยครับพี่น้อง
หางเดียวบนบน
บน
ครับ
อ่าแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผม
มาทุเรียนสีไปใช้ในตู้เย็น
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับ